กันแล้วไม่มีค่าตัวนะคะในการแสดงจะมีค่าตัวก็ต่อเมื่อกล้าต่อสู้กับงูที่มีพิษพี่น้องน้ำเงินและเสื้อสีเหลืองใบฟอแดนพนาโอ้ยชกเพื่อพ่อ <laughs> เตะใจขวัญใจน้ำสม ลากคู่ต่อสู้ออกมา บอกฟังเสียงยังพี่น้องโคข้า บอกฟังไอ้ใจต่อยไว้ เต่านม งูสงสัยงูมันอยากกินนมลาบักลาเบานมให้มันกินเนาะ บอกต่อยขวาไอ้จอยต่อยสวนนั่นไอ้อ้วนอะไรไอ้อ้วนใช้เข่าหลอกล่อไอ้อ้วนก็ไปหาคู่ต่อสู้ ยิงมายาวไอ้อ้วนต่อยไอ้อ้วนเดินหางยับขวาต่อยขวาช่องอ่ะอ้วนใจเข่าหลอกล่อลากหางงูมาต่อยขวายับขวาหลอกล่อซ้ายขวาขวาใส่ขวาซ้ายช่องมาไอ้จอยไอ้อ้วนก็โดน เดินหางมาต่อยแม่ก็นึกว่าเจ้าถืองูกัดไปในเจ้าลากหางงู งูมากัดจะขอเอาไปกัดจากก้นไอ้จ้อยต่อยขวา ยาวซ้ายชอบยาวพอ เอา เห็ดยังละอ้วน เห็นความสามารถของนักแสดงรุ่นจิ๋วกันแล้วไม่มีค่าตัวนะคะในการแสดงจะมีค่าตัวก็ต่อเมื่อกล้าต่อสู้กับงูที่มีพิษพี่น้อง